ถ่ายคนมาเหรอ มาเป็นแถว
หนีอย่าตกหนี
เพราะวันนี้ที่หนูเห็นปุ๊บหนูสะดุดตาเลย
เอานี่
ว่ายังไงปู่ก็ใช่ปู่แน่นอน ที่หนูศรัทธา หนูอยากจะบอกปู่
แม่นอีหลีแม่นอีหลีแม่นอีหลีถูกต้องแล้ว อันนี้แหละ
ให้เขียนท่าน
ก็เบิ่งเอาติล่ะ ถ้าเจ้าแม่นเจ้ามันเจ้าซื้อได้เจ้าก็มองเอาติล่ะ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยปู่จะคายเพชรออกมาเด้ ถ้าปู่คายเพชรมาวันจังไหนจังไหนนี่ปู่ก็คือปู่บ่ได้อยู่แล้วได้ลูกได้ ปู่ก็จะไปแล้วไปแน่นแทบตันเต้นที่เป็นแนวเป็นทางของปู่เอง ปู่ก็ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ปู่จะจะไปเกิดแล้ว ปู่จะไปอยู่แล้ว แต่ปู่จะคายเพชรไว้ ถ้าผู้ใดเห็นผู้ใดนั่นก็คือลูกหลานที่ว่าสืบสันดานมาแต่สายยานพญานาคปู่โดยตรงเนี่ยเพชรพญานาคของปู่ปู่ก็ต้องคายออกเพราะว่าร่างปู่ปู่ไม่อยู่แล้วปู่ทละร่างแล้ว เจ้าย่ามา เจ้าย่าพระนามว่าอะไรนะเจ้าคะ
นางจัน
สาธุสาธุค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุค่ะ
แต่ย่าจะอยู่ได้ไม่นานนะลูกนะ
จ้า
เพราะย่าก็ต้องขึ้นไปจำศีลลูกเพราะย่าไม่ได้อยู่เมืองมนุษย์นะลูกนะ
จ้ะ
จ้า
ย่านะมา
เจ้าย่ามา เจ้าย่าพระนามว่าอะไรนะเจ้าคะ เปิดเปิดโชคเปิดทรัพย์ เปิดบุญบารมีแก่ลูกแก่หลานไง
เออ
ให้ปู่มาในวันนี้อ่ะ
ย่าให้ทุกๆคนไม่ต้องกลัวลูก
จ้า
แต่ย่าจะอยู่ได้ไม่นานนะลูกนะ
จ้าใช่ ยิ่งเป็นเสียงยิ่งสวย
เขาบอกว่าวังเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
ปู่กับย่านะลูกนะ
ถามเลย
อืม
นะถามเลยว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่ต้องทำยังไงบอกเลยถามเลย
ก็เนี่ยนะ
ถ้ามีความสุขแล้วค่ะท่านย่า จะทำบุญทำอะไรเราจะได้แบบว่าทำได้แบบโดยสบายใจไงท่านย่าโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานเนาะให้ลูกหลานก็อยู่ดีมีสุข เราจะทำอะไรกิจการอะไรของเราเงี้ยเกี่ยวกับบุญเกี่ยวกับบารมีเพิ่มพูนไปเงี้ยมันจะได้แบบดี
ย่าอยู่ตรงนี้มาร้อยห้าสิบเจ็ดปีนะลูกนะ
โอ้